สายทานโอ้โหเลือดเต็มเลยเว้ยนี่มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะสายทานเธอดิเว้ยกูไม่มีเพื่อนแล้วมึงจะเป็นอะไรเพื่อน สายทาน ว้าฟื้นแล้ว ไม่ตายแล้ว สายทาน เฮ้ย สาธุ กูรู้มึงตายซะแล้วนะเพื่อนตามหามึงทั่วไปหมดเลยมึงมาหนีจริงๆไปไหนมา ฮะ แล้วเป็นไงโซนนะสิ หกกระล้มหัวแตกเลย เฮ้ย กู เป็นยังไงมึงมาล้มตรงนี้ทำไมเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ ฮะ
มึงใคร
อ้าว มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกูไงเพื่อนมึงสายข่วยไง
มึงใคร
สายข่วยไง
มึงใคร
เพื่อนมึงไง
ไม่ มึงใคร
อ้าว
มึงอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงอย่าเข้ามา
ไอ้สายจัด
มึงอย่าเข้ามา
เดี๋ยว
มึงอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยไอ้ใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นก่อนใจเย็นนี่กูมากับมึงมึงจำไม่ได้จริงเหรอกูสายข่วยไงเป็นเพื่อนมึงไง นี่มึงตั้งนี่มันนี่ใจเย็นกูเพื่อนมึงไม่กูไม่ทำร้ายมึงกูไม่ทำร้ายมึง
สาย
เออ
สาย
สายคุย
สาย
KUY คุย
สายควย
เออนี่
สายควย
เออจำได้แล้วกูรู้มึงไปไหนมาเนี่ย
สายควยของสายทาน
เอ้ย บ้าของใครของมันนี่มึงจะมารวมกันทำไมเฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อนฮะ
ไอ้ กูจำกลิ่นปากมึงได้
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่มึงตั้งสติให้ดีมึงตั้งสติให้ดีมึงเป็นไปเยอะเลยแล้วมาอะไรใครไปตีมึงเนี่ยเพื่อน เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูไม่ไปไหนกูไม่ไปไหน มึงใจเย็นมีอะไรมีอะไรบอกกูบอกกู ฮะ
ตั้ง
ตั้งสติไว้เออ
ตั้ง อะไรมึงตั้ง
ฮะ โอ้
อะไรมึงตั้ง
สภาพกูยังถึงมึงอีกเหรอโอ้ยไอ้สายได้
มึงอะไรทิ่มกู
บ้าแล้วนี่เชือกเชือก ใครไปที่มึงนี่มึงตั้งสติให้ดี
ตั้ง
เออ ตั้งเออ
ตั้ง ตั้งตะลิดติ๊กตั้ง
ชับชับ
ตั้งตะลิดติ๊กตั้ง
จ้า ตั้งตะดิดติดตั้งทหารเดินมาขอยาดูดบ้างไว้
ตั้ง ขอยาสูบบ้าง
เอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่หน้ากูนะ
ฟันมึงอะ
เออ
ฟันมึงทำไมห่างเงี้ย
ฟันกูไม่ใช่รองเดียวมึงจะบ้านี่มึงนี่
เอ๊ะมึงมีหู
กูมีดิเอ้า
มึงมีรูหู
มึงหายไปไหนแล้ว
มึงมีรูหู
กูมี
นั่งลงนั่งลง
เออ
นั่งลง
ทำไมอ่ะ ไอ้บ้า หูกูไม่ใช่โถส้วม
หู
นี่แสดงว่ามึงสติไม่ดีแล้วเนี่ยเพื่อนแสดงมึงประสาทเสียแล้ว
กู
เออมึงรู้ไหมมึงชื่ออะไรอะ มึงอะชื่ออะไร กูอะ
ไมเคิลแจ็คสัน
ฮะ
ไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ยไมเคิล
เอ้า
ว้าวเต้ป่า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  โอ้ย
ว้ายกูเต้นได้กูเต้นได้
มึ งบ้า ตายหาแล้ว
กูเต้นได้
นี่ เดี๋ยวก่อนนะมึงตั้งสติดิแป๊บเดียวเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาหาใครหาใคร
แก้ว แก้ว แก้ว
นี่มึงอย่าดันมึงอย่าดัน
เนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าไป
พี่ผมอยากเจอแก้วอ่ะ
มึงอยากเจอแก้ว
เจอแก้วแก้ว
รอเดี๋ยว
เจอแก้ว
กูจะพาเอื้องแก้วมาให้มึง
นี่ตาพี่ตาทิ่มตาเลย
ว้าย บ้าจะมาทิ้งกูทำไมเนี่ย
ตาพี่อย่างไข่ห่านแน่
อ้าวตาพระเอกก็อย่างนี้ มึงรอกูเดี๋ยว
พี่ไปไหนอะ
อยากเจอเอื้องแก้วไหม
อยากเจอ
รอเดี๋ยวกูพาเอื้องแก้วมา
แต่เจ็บหัวเนี่ย
เดี๋ยวกูพาเอื้องแก้วมารักษามึงปล่อยกู
เจ็บหัว
โถ่ตายหาแล้วลักษณะนี้สติมันไม่ดีแน่เลย คนที่จะรักษามันได้ก็ต้องเป็นเอื้องแก้วที่จะเตือนสติมัน ไปไหนวะเอื้องแก้วเอื้องแก้วช่วยเอื้องแก้วช่วยพี่ด้วยเอื้องแก้ว
จ้าพี่
เอื้องแก้ว
อะไรพี่คุย
ช่วยพี่ด้วย
เดี๋ยวฉันทำกับข้าวอยู่
เดี๋ยว
อะไร
ปล่อยก่อนเลยมึงห่วงอะไรกับข้าว
เอ้าแล้วพี่หน้าตาตื่นเนี่ยก็บอกเหตุผลมาสิเอื้องจะไปทำงานแล้ว
เดี๋ยวเอื้องแก้วมานี่ก่อน
อะไร
ช่วยอะไรพี่หน่อยเถอะ
อะไรอะพี่
ไอ้สายทาน
ทำไมเหรอ
เลือดมันเต็มหัวแล้วมันก็ไม่รู้จักตัวเองขนาดพี่เองเพื่อนมันยังไม่รู้จักมันอยากจะเจอเอื้องแก้วอย่างเดียว
เดี๋ยวใจเย็น
แก้ว
ทำไมอะ
ๆฉันจำได้ว่าฉันใช้ให้
แก้วตา
พี่สาวฉันไปตามนะ
หันมาฟังพี
แล้วก็หาย
เห็นไหม
่จะบอก
ตัวไปตั้งหลายชั่วโมงนะพี่สายทานน่ะแล้วก็ปะแป้งซะ
ดู
เจ้า
หล่อเชียวแล้วพี่บอกว่า
นั่น
จง
บ้าได้ยังไง
มึงดูสิ
ตั้งใจ
นั่งกินดอกไม้แล้วไปช่วยมันหน่อยละ
ผม
เดี๋ยว
เฮ้ยสายทาน
พี่สายทาน
สายทานด้วย
นี่มานั่งทำไมตรงนี้ไปกลับบ้านแล้วเอื้องทำกับข้าวไว้แล้ว
แก้ว
ดูสิ
แก้วมาแล้ว
พี่ขวยก็บอกพี่บ้าเนี่ยไม่จริงใช่ไหม
แก้ว แก้ว
เลือดอะไรเนี่ย ฮะ
หัวมันแตกเนี่ย
หัวพี่เป็นอะไรอะ
ประสาทเสียแล้วล่ะกูว่า
แก้วแก้วอย่าหนีพี่ไปไหนนะ
เห็นไหม เห็นไหม
อย่าหนีพี่ไปไหนนะแก้ว พี่กลัว พี่กลัว มันจะมาทำร้ายแก้วมันจะมาทำร้ายแก้ว
นี่ เรื่องแก้ว
เรารีบไปเถอะแก้วมันจะมาฆ่าเรามันจะมาฆ่าเรา
นี่
กลับบ้านเราเถอะ
เดี๋ยว
กลับบ้าน
พี่สายทานใจเย็น
เห็นไหม
กลับบ้าน
ๆพี่ค่อยๆพูดนะ
พี่เจ็บ
พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
พี่เจ็บหัว
แล้วใครก็ตีหัวพี่
พี่ไม่รู้
เนี่ย
พี่เจ็บ
ลักษณะมันจะโดนทำร้ายมาแน่เลย แล้วประสาทมันก็เสียเนี่ย
เจ็บหัวจังเลย
เอาไงเดียวเอื้องแก้ว
เจ็บหัวจังเลย
นี่แสดงว่า พี่สายทานเป็นบ้าจริงๆเหรอ
ใช่เลยพี่จะโกหกเองทำไมขนาดพี่เองมันยังไม่รู้จักเลย
ถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ไม่ได้แล้วล่ะ
เอาไงอะ
ฉันต้องกลับบ้านแล้วแต่ก่อนที่จะกลับฉันต้องพาพี่สายทานน่ะไปล่ำลาพี่เมธีก่อนฉันจะเอาดาบมาคืนเขาด้วย
ดาบที่ได้มา
จ้า
เอาคืนเมธีไปเลย
จ้าพี่
แล้วก็เอามันไปรักษา
หายแล้ว
เฮ้ย
หายแล้วไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้ว
โอ้โห
ไปด้วยกันนะ
เฮ้ยหายจริงเหรอเนี่ย
ตรงนู้นไปตรงนู้น
ปวดแล้ว
นี่เฮ้ยไปพาไป
ไปตรงนู้นนะบ้านอยู่ตรงนู้นจ้า
พาไป
ไปไป
พาไปโรงพยาบาลแล้วกู
นะ ตอนนี้ฉันเมธีปวดหัวยังไม่หาย เรื่องพ่อยังไม่เสร็จ ก็มาเป็นเรื่องในบ้านเราอีก ฉันอยากรู้เหลือเกิน ว่าใครนะ มันช่างก่อเรื่องวุ่นวายอันนี้ ขึ้นมาได้ นะพอจะรู้บ้างไหม
ทำไมน้าไม่อยากจะรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพราะใครล่ะ ก็นางเอื้องแก้วไง
นะ ฉันต้องขอโทษด้วย ว่าฉันไม่คิดไม่ฝัน ว่าเอาเอื้องแก้วมาอยู่ในบ้านของเรา
ลูกแม่
แล้วเรื่องวุ่นวายอันนี้ มันจะเกิดขึ้น นะให้อภัยฉันเถิดนะ
น้าเคยบอกแล้วใช่ไหม
เฮ้ย แก้ว ดูมันด้วยเว้ย
ว่าไม่ให้พาเอื้องแก้วมาไง
ค่อยๆดีๆมึงนะ
สายทาน
คุมสติมั่ง
แล้วเห็นไหม ผลลัพธ์มันเป็นยังไง
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มานี่ไม่ทิ้งไปไหน
ลูกของน้า
อยู่ด้วยกันกูไม่ไปไหนแน่
หรอกนะ
ชาชอบเนี่ยเป็นยังไงดูสิ
ค่อยๆเดินนะพี่
โหน่าสงสารเหลือเกินมึงนี่
ดูสภาพ ลูกของน้าเนี่ย
แล้วฉันจะคอยดูให้ฉันคอยดูให้
พ่อแม่ชี ดูสิ
เฮ้ยขอดูแลหน่อย
อยู่นี่นะ
ลูกแม่
ดีครับ
พี่เมธี
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งจ้ะ
แก้ว
ไม่ทิ้งหรอกมานี่มา
มานี่
มานะนั่งนะนั่งตรงนี้นะ
นั่งก่อน
นั่งลงนั่งลง
ครับ
นั่งลงนะ
นั่งนี่แหละครับ
นั่งเลยนั่งตรงนี้
นั่งนั่งมานั่งลงมึงเชื่อเขาที่ แหมเว้ยมึงนี่
พี่เมธี เอื้องแก้ว จะมาลาพี่กลับบ้านจ้ะ
ใช่
เจ้าจะกลับบ้าน
จ้ะ
เจ้าอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขเหรอ
เอื้องแก้วมีความสุขทุกอย่าง อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เอื้องแก้วน่ะก็หมดหวังแล้วที่จะหาคนร้ายจากที่ฆ่าพ่อ เอื้องแก้วท้อใจไปหมดแล้วจ้ะพี่ หนำซ้ำ พี่สายทานก็สติฟั่นเฟือน ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ประสาทเสียไปแล้ว
พี่สายทานน่ะ ต้องการหาหมอ
ใช่
เอื้องแก้วอ่ะจะพา
ต้องรักษาก่อนทำไม
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
มึงอย่าไปหลอกเขาสิที่ถีบไปด้วย
พี่สายทานน่ะไปรักษาจ้ะ
เฮ้ยตอนนี้สายทาน
สงสาร
เสียสติอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ใช่จ้ะพี่
เอื้องแก้วจะเอาสายทานอยู่ที่นี่ก่อนสิ
อ้าว
เดี๋ยวพี่จะให้หมอเข้ามาดูแล แล้วสายทานหายดีเมื่อไหร่ค่อยกลับนะ
เอาไง
ไม่เอาหมอ
ไม่เอาหมอไม่เอาหมอ
ไม่เอาหมอหาหมอจะได้หายไง
ไม่เอาหมอเอานักเรียน
นี่
มึงนี่
เอาไม่
อยู่กับแก้ว
อ๋อจะอยู่
แก้ว
มาด้วยกันไง
พี่สายทานน่ะเพ้อแต่ชื่อเอื้องแก้วคนเดียว
ใช่
อีกอย่างตอนนี้เอื้องแก้วก็เป็นห่วงแม่ด้วยอยากจะรีบกลับบ้านแต่ก่อนที่จะไปนะ ขอฝากดาบเล่มนี้คืนให้กับพี่กันแล้วกันนะจ๊ะ
เออ
เพราะว่ามันก็คงไม่เหมาะสม ที่จะอยู่กับเอื้องแก้วต่อไปแล้วละจ้ะอุ๊ยอย่าแย่งสิพี่สายทาน
ไม่ ให้ ไม่ให้
เฮ้ย
ไม่ให้
มึงใจเย็นๆ
เดี๋ยว
ไม่ให้
ไอ้สายทานเฮ้ย อะไรอะ
ดาบมาเดี๋ยวก่อนสายทาน
เออ ขอดูหน่อย
บอกให้อยู่เฉยๆไงล่ะ
ฉันยืมแป๊บหนึ่งนะ ฉันยืมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันคืน
เออ
อย่าร้องนะลูกนะ
เดี๋ยวกลับบ้านด้วยกัน
มีจดหมายด้วย
ว้ายไปแล้ว
เฮ้ย มึงก็จะไปชอบไปหลอกเขา
อยู่เฉยๆก็ได้ไหมทั้งหมดเนี่ย
แม่ไม่ได้เลย
ขออ่านนิดเดียวอ่านนิดเดียว
อะไรมันร่วงลงมาเหรอ
ฮะ
มันอยู่ในปอกอะ
อย่าเสียงดัง
เอื้องแก้ว
จ้าพี่
เจ้าอยากรู้ความจริงไหม ว่าพ่อของเราสองคนนั้น ตายสาเหตุอะไร
อ้าว
และตายด้วยมือใคร
เอื้องอยากรู้จ้ะพี่เมธีรู้แล้วเหรอ
พี่รู้แล้ว
รู้ได้ไง
ใครอะจ๊ะพี่
คนที่ฆ่าพ่อ ก็คือน้าบานชื่น
อ้าว เฮ้ย
ไม่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ฉันไม่ได้ฆ่า เธอเอาอะไรมาพูด
ไหนจะมาปฏิเสธฉัน หลักฐานอยู่ในมือฉันนี่ ก่อนพ่อจะสิ้นลม พ่อเขียนหลักฐานไว้ ถ้าพ่อสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่แล้วก็ จะมีคนเดียว ที่คิดจะฆ่าพ่อ ก็คือน้าบานชื่น
ว่าแล้ว
ไม่ ฉันไม่ได้ฆ่า
นะ
ฉันไม่ได้ฆ่า
เดี๋ยวเมื่อทุกคนในบ้านนี้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าน้าเป็นคนฆ่าพ่อ น้าให้ฉันจับตัวเถิด
ใช่
ขึ้นฟ้าพระองค์ท่าน แล้วบอกความจริง ว่าน้าเป็นคนฆ่าพ่อ
ถ้ายังไงฉันก็ไม่ได้ฆ่า
เอา
ก็น้าเป็นคนฆ่า
ฉันไม่ได้ฆ่า
น้าทำไป
ฉันไม่ได้ทำ
ออกไป
ฉันไม่ได้ทำ
เฮ้ย อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
แก้ว ปล่อยมา
มึงอย่า
มาดิ
ปล่อยแก้ว
ใครหน้าไหนจะไม่กล้าจับตัวเมียกูแล้วเหรอก็
ปล่อยแก้ว
กูจะเชือดคอไอ้เอื้องแก้วซะ
ไม่เอาไม่เอาใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวใจ
เข้ามาดิ
ปล่อยแก้ว
เฮ้ยใจเย็นเว้ย
สายทานใจเย็นสายทานแก้ว
ใจทานมึงใจเย็น
ฉันบอกแล้วใช่ไหม
ใจเย็น
ปล่อยแก้ว
ฉันไม่ได้เป็นคนทำ
เข้ามาดิ
แก้วเอาแก้วมา
เออ
ไป
เดี๋ยวเอื้องตายเฮ้ย
ไป แก้ว
มาดิกูจะเชือดคอเลย
เดี๋ยว
จับกันไหนวะ
สายทาน
เฮ้ยสายทานมึงจะเข้ามาทำไม
ออกมาก่อน ออกมาก่อน
มันอันตรายมึงเอาไป
เข้ามาดิ
แก้ว
เฮ้ยใจเย็น
อย่าเข้ามานะ ไอ้บ้า ไอ้คนบ้า
แก้ว
ยอมแล้วล่ะ
ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ถึงยังไงอ่ะ กูไม่ให้จับ
นั่น
เพราะว่ากูไม่ได้ทำออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
ผิดแล้ว
ไป
เฮ้ยไม่ได้ไอ้
เฮ้ย เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยสายทาน เฮ้ยสายทาน
สายทาน
อย่าละเว้ย
สายทาน
เป็นยังไง เล่นกับใครมาเล่น มาเล่นกับอีบานเชิญ
ใจร้าย
บานชื่นเอาไงต่อไป
ฆ่ามันเลยสิพี่สายทานฆ่ามันเลย
ไม่
ฆ่าไอ้สายทานเหรอ
เฮ้ยอย่านะ
ใช่
ไม่
ได้
ฆ่ามันเลยขุนแผน
นะอย่า
ในเมื่อบานชื่นให้พี่ฆ่าไอ้สายทาน
เฮ้ยอย่านะ
พี่ก็จะฆ่าไอ้สายทานเดี๋ยวนี้เลย
นะ สายทานไม่ได้ด้วย
เฮ้ยหยุดนะ หยุด
ไอ้วะ พี่คำโล
มาถามไม่เลือกอะ
ขุนกระเชนน้องพี่ ยังจำไอ้ขุนลือคนนี้ได้หรือไม่ มึงฆ่าเมียมึงยังไม่พอ มึงยังจะฆ่าลูกมึงอีก
ใครลูกกู ใคร
ลืมแล้วหรือไอ้น้องรัก เมื่อ20 กว่าปีก่อน เอ็งใส่ลายพี่ ตอนนั้นพี่มียศเป็นขุนลือ ว่าพี่ช่อลาดบังหลวง ยังหาว่าลันทำเมียมึง เป็นชู้กับพี่ ไอ้น้องใจหมา
ไงบ้าง
กูไม่เคยคิด ว่ามึงจะเหี้ยมโหดทำกับพี่ในขนาดนี้ ทำกับพี่ไม่ทันแหละน้อง ลูกมึง ลูกของนั่นทอม พี่เป็นคนพาหนี
อ้าว
เอาไปอยู่นอกเมือง ชั่วดีทีห่าง สายทานก็คือหลานอีไส้ของข้า
พี่ขุนกระเชน ทำไมพี่ไม่ฆ่า
ตั้งสติไว้
เอาสิ ถ้ามึงจะฆ่าลูกมึงเชิญเลย มึงเชิญ
มันทำกับลูกเราถึงขนาดนี้
มึงเอาเลย
พี่ยังไม่ฆ่าอีกเหรอจะฆ่าหรือไม่ฆ่าฮะ ได้ พี่ไม่ฆ่าใช่ไหม ได้ ฉันจะฆ่ามันเอง
เฮ้ย
มา
อย่า
เฮ้ย เฮ้ย
ตายเหรอ
เฮ้ย
ตายเลย เฮ้ยอย่าทำมัน
น้องพี่
ลูกแม่ จะจับลูกแม่ ลูกแม่แม่ไม่ได้ตั้งใจ
เวรกรรม
ลูกแม่
แม่จ๋า แม่สัญญานะ แม่สัญญากับเฉิดโฉมนะแม่
ไม่ลูกแม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจจะอยากฆ่าลูกอย่าเป็นอะไรนะลูก ลูกแม่ ลูกแม่
เฉิดโฉมไม่โกรธแม่นะจ๊ะ แต่สิ่งที่แม่ทำ แม่ก็ได้ผลตอบแทน ในการที่เสียเฉิดโฉมไป แม่สัญญากับเฉิดโฉมที่จ้า ว่าแม่จะหยุดเพียงเท่านี้ จะให้มันจบลงที่เฉิดโฉมเพียงคนเดียวโอ้
ลูกจ๋า
แม่จะไม่สร้างเวรสร้างกรรม ให้ใครตายไปซ้ำสองอีก
ได้ลูกแม่
แม่สัญญานะ
แม่สัญญาลูก ลูกจะเป็นอะไรนะลูกนะ
พี่สายทาน พี่สายทาน จะชม จะชมรักพี่ จะชม
ใครก็ได้จ้ะ
จะชม
เฮ้ย
เธอชม เธอชมน้องพี่
อ้าว
เป็นคำสั่งของจอมกษัตริย์ จับตัวไอ้ขุนกระเชนจับตัวมัน นั่งลง
นั่งลง
เมธี ข้ารู้เรื่องทุกอย่างแล้ว บัดนี้เรื่องราว มันได้สงบลง ด้วยการจับคนชั่ว เรื่องแก้ว ข้าขอโทษ ข้าเข้าใจเจ้าผิด
อุเทน ข้าขอบใจเจ้ามากนะ ที่เจ้ามาช่วยข้าในวันนี้
เดี๋ยวเอาไงกันดีแล้วไอ้นี่จะเอาไง
จับตัวไปขังไว้
สายทาน
พี่สายทานฟื้นแล้ว
เป็นไงบ้างลูก
เฮ้ย
พี่สายทาน
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
สายทาน
สายทาน
ทาน
ไม่ตายเว้ย
สายทาน
จะมากกว่าเดิมแล้วเนี่ย
สายทานฟื้นแล้ว
มันจะได้สติไหมวะเนี่ยอย่านะเว้ย
สายทาน พี่สายทาน เป็นยังไงบ้างพี่
เฮ้ย
เอื้องแก้วนะ
สายทาน
เอื้องแก้ว
เราไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกันเดี๋ยวกลับบ้านด้วย
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ไหมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ
กัน
จำได้เปล่า
เอื้องแก้วไม่ตามหาใครแล้วล่ะนะ
เอื้องแก้ว
เฮ้ย
เอื้องแก้ว
เฮ้ยจำได้แล้วเว้ย
พี่สายทาน
เฮ้ยหายแล้ว
สายทาน
สายทานหายแล้ว
เจ้าหายแล้วเหรอลูก
หายแล้วหายแล้ว
พอรู้ข่าวแต่แรก ใจแทบขาด จึงตามมาเนี่ย
ไม่เป็นอะไรแล้ว จำเธอได้แล้ว พ่อครับ
สายทาน
ข้าไม่ตาย
ทูลหัวของพ่อ
หายแล้วถ้าไม่ได้ถีบฉันน่ะ
หมดเคราะห์หมดโศกนะลูก ฟ้าหลังฝนลูก ย่อมมีความสว่างไสว พ่อเมียจะบอกลูก สายทาน
ครับ
พ่อไม่ใช่พ่อของลูกหรอกลูก แท้จริงแล้ว คำลือหรือขุนลือคนนี้ เป็นลุงของเจ้า พ่อเจ้า ขุนกระเชนได้ไง ขุนกระเชน ถึงป่านนี้แล้ว สำนึกได้หรือยังแล้วน้อง บาปกรรมมันมีจริง เอ็งทำกับลูกทำกับเมีย ตอนนี้ เวรกรรมมันย้อนสนองเจ้าแล้ว สายทาน ยังไงเขาก็พ่อ เขาเป็นผู้ให้กำเนิดลูก
พ่อพี่อะจ๊ะ
คุยกับเขาเถอะลูก
ลุง พ่อข้าจริงๆเหรอ
ใช่ลูก พ่อของเจ้าจริงๆลูกสายทาน
พ่อ
มีพ่อทีก็ติดคุกซะแล้ว
พ่อ พ่อครับ
พ่อขอโทษลูก
พ่อจะจากข้าไปอีกเลย
ไม่แล้วลูก
พ่อต้องอยู่กับข้า
คนชั่วอย่างพ่อ มันต้องได้รับกรรมที่พ่อได้ก่อเอาไว้
สายทานจะรอพ่อ พ่อต้องกลับมาหาสายทานอีก
เจ้าดูแลตัวเองนะลูก
เอาไงเดี๋ยว
กับพ่อ
จับตัวไป
ไป ไป
พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อต้องกลับมาหาฉัน
ดูแลตัวเองให้ดีลูกพ่อ
ไปได้เดี๋ยวผมคุมตัวเองครับ
จับไป
ไป
พ่อต้องกลับมาหาฉัน
พี่คุณก็เจน
เอาศพของนางหนู ไปไว้ที่วัดก่อน
คุณหนู
เสือชม
คุณหนูไม่น่าอยู่สั้นเลย
เจ้าชม เจ้าลูกแม่
เราก็จะหนีไปไหนเราก็มีความผิดเหมือนกัน จะเอาไงดีครับ
จับตัวไป
ไป ลุกขึ้น เชิญ เราจะขังมารวมกัน ไป
ต่อไปนี้เราจะไม่จากกันอีก แล้ว
เหตุการณ์ที่ผ่านมา ข้าต้องขอโทษเจ้าทั้งสองคน ด้วยเรื่องร้ายและเรื่องดีที่ข้าได้สร้าง บัดนี้ข้ารู้ความจริงแล้วว่า ความรักที่แท้จริง มันคือเจ้าสองคน ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆพร้อมกับเจ้าเมธีแล้วก็ธนาด้วย แล้วก็แกสองคนเมื่อไรจะแต่งงานกันสักที
โอ้ แต่นี่แต่งไอ้นี่บินดีฝ่าบินหนีป่ะ
ปากดี
สายทาน
ข้าขอบคุณมากนะพี่อุเทน
ไม่ต้องไหว้ข้าหรอกสายทาน
เอื้องแก้ว
พี่อุเท นแล้วก็พี่เมธีด้วย เอื้องแก้วกับพี่สายทานต้องขอบคุณ ทุกๆอย่างที่ผ่านมานะจ๊ะ ใช่ว่าเอื้องแก้วจะไม่รักและเคารพพี่อุเทน แต่บุญวาสนาของเอื้องแก้วคงไม่เหมาะสมกับพี่หรอกจ้ะ คนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเอื้องแก้วได้ คนแรกและคนสุดท้ายก็คือพี่สายทาน เอื้องแก้วรักพี่จ้ะ
โอ้ยความรักมันยืดยาวดีเหมือนกันนะ
เจ้าอย่าไปไหนนะ
ไม่ต้องผิดหวังนี่ฉันปลอบใจให้
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวโดนกูเดี๋ยวโดนกู
ดูว่าอย่างนี้ยังหึงอีก
น้ำใจ
พี่เมธีนางสาร
ช่างงาม นำความสงบ
รักกันแล้วนะ
เป็นการจบ เข้าใจ เมื่อฝนสาง ฟ้าใส พบชีวิตใหม่ ใจมัน
ขอการันตี
ใกล้ๆด้วย
ความดีตอ
ยินดีกับเขาด้วย
บ พี่ไม่ถูกกก ความดี น้องถึงศรัทธาและหน้า ที่พี่ทำความดี สร้างสรรค์
ให้โชคอำนวย อวยพรน้อง
ลุง
เพราะเจ้า
เครื่องเนี่ย
กันมากๆนะลูก
คือทอง
แหม
เป็นผู้สร้างกุศล
เนื้อแท
ลุงไม่พาแม่มาด้วยนะ
้ ม
แม่ก็ตามีมาแล้ว
ราคา น่าแท้แข็ง เท่าแก่ ดูแรงทุกร้าน
พี่มันไม่ใช่ คู่แท้ ไม่ใช่แม้แต่ คู่ทุกข์ พี่ขอให้มีความสุข ขอให้มีลูก เต็มบ้านเอาสักโหลงนะ
โอ้ย
วอน
นักบอลเลย
เผื่อด้วยนะ
ทุกร้าน การตลาดให้โอกาสลิเก
ใช่
ศิลปะร้องรำนำเสน่ห์ ยิ่งดู ยิ่งแท้กราบท่านสวัฒนี การุณา
ใช่
ให้ทูลเข้ามาอัดใหม่ นำวีซีดี ให้ขายได้ พระเอกทูลไทยกราบท่าน ให้ซื้อขายได้ครอง บันทึกมีทองของทูล มีผลกำไร ได้สมดุล ช่วยเชียร์ช่วยรุน ทุกร้าน ให้การตลาดบริษัทรถ กำไร กำหนด ยาวนาน
สวัสดีครับ